สวัสดีค่ะ พบกันกับเพชรอีกแล้วนะ ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ที่ประหยัดประหยัดน้ำมันนะคะ เพชรแนะนำรุ่นนี้เลยนิสสันมาร์ช 1.2 E ปี 2018 79 คันนี้นะ แถมไมล์นี่น้อยนะคะ 55,000 โลเท่านั้นเอง ราคาตั้งขายนะคะ 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาผ่อนถูกๆนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 4-5,000 ค่ะ รถปีใหม่ๆ ปีไม่ลึกมากนะคะ รถหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงไปรับชมรายละเอียดตัวรถกับเพชรกันค่ะ มาค่ะ เริ่มกันที่ไฟด้านหน้าด้านซ้ายด้านนี้นะคะ จับไปไม่ขยับแน่นๆ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะคะ ใหม่ๆ กริบๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไฟเดิมแท้จากโรงงานนะคะคันนี้ แถมไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัว V แบบนี้ออกแบบมาได้สไตล์เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีโลโก้นิสสันนะคะ แล้วก็พร้อมตัว V แบบนี้นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ออกแบบมาได้ดูเท่ทันสมัยมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลายรังผึ้งนะทุกคน นี่เลยค่ะ อันนี้ก็ไฟ Daytime นะคะ ตัว V ด้านนี้สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ไฟตรงนี้ค่ะ จับไม่ขยับแน่นๆ สวยๆ ใสๆ เหมือนเดิมค่ะ ตัวสามเหลี่ยมคมคันนี้นะ เห็นไหมคะ ชัดๆ แบบนี้ตัวสี สีนี่สีเต็มๆนะคะ สีเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ สามเหลี่ยมคมคือชัดมากนะคะทุกคน ภายนอกนะคะ ภายนอกดูสีของดูรวมๆนะคะ แทบจะไม่มีรอยเลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ อันนี้นะคะล้อตรงนี้นะคะ เป็นล้อแม็กซ์นะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกแบบนี้นะคะ ล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้เลย หน้ายาง 195 นะคะ แก้มยางแค่ 50 นะคะ แล้วก็แม็กขอบ 15 นะคะคันนี้ ยางใหม่ๆสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ดูด้านในค่ะ ตัวโช้คตัวอะไรยังอยู่ดีนะคะ ไม่มีสนิมเกาะนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน ไปต่อกันค่ะ ตัวกระจกมองข้างนะ ได้สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ไปดูด้านในกันค่ะ ด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะ ภายในสีดำเช่นกันนะทุกคน จะเป็นเบาะผ้านะคะ ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ให้ดูก่อน ตัวคอนโซลนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะทุกคนแอร์แบ็กคันนี้นะ แอร์แบ็กคันนี้นะคะ มีอยู่2ใบนะคะ นะคะ มาดูเก๊ะกัน คู่มือรถยังอยู่นะคะ ตัวเล่มการจดทะเบียนนะ เป็นใช้น้ำมันเบนซินนะทุกคน 79 แรงม้า 1,198 ซีซีนะคะคันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็จะได้ใช้เป็นบุคคลที่สองนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นจอ LED แบบนี้นะ จอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ สวยมากนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แนวตรงแบบนี้นะ แล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้ค่ะ มีที่ชาร์จแบตตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็เพิ่งปรับสภาพมาเสร็จนะคะ นี่เลยนะคะ ระบบไฟยังใช้งานได้ปกตินะทุกคน ไปดูต่อค่ะ ภายในนะคะเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยข่วนนะคะ ดูใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวน็อตด้านข้างนะคะ แบบนี้เลย ไม่มีรอยขาดรอยแกะนะคะ นี่เลยค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ รับประกันไม่มีชนข้างมาแน่นอนค่ะคันนี้ อันไหนว่าดีก็ดีค่ะ อันไหนไม่ดีเพชรก็บอกไม่ดีนะคะ รีวิวแบบตรงไปตรงมาค่ะทุกคน มาค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะ ตัวนี้ค่ะกระจกนะ ได้ของเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกบานนะ นี่เลยค่ะเบาะนะคะ เป็นลายตารางแบบนี้นะคะ เบาะผ้าเช่นกันนะคะ ภายในนะคะสวยๆกว้างๆนะคะ เข้าไปไม่อึดอัดนะคะ ถึงจะเป็นรถมินินะ เพชรคิดว่าเหมาะกับคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดี ถึงเพชรสูง160นะนั่งไปก็ไม่อึดอัดนะคะ ต่อให้สูงประมาณ180ก็ยังนั่งโอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน ตัวกระเป๋าใส่เอกสารยังไม่มีนะ แต่มีที่วางแก้วให้นะทุกคน มันเป็นรถมินิมินินะคะ น่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักมากกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ตัวน็อตนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สีแววๆเงาๆแบบนี้เลยนะ มาดูค่ะไฟด้านท้ายอย่างนี้นะคะ ไฟยังสวยนะคะ ยังแน่นๆแบบนี้เลย ตัวเซ็นเซอร์นะคะ มีให้2จุดตรงนี้นะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็ตัวฝาท้ายแบบนี้เปิดแบบนี้ได้เลยนะ ตัวนี้นะคะยังอยู่นะคะ บางคันมือสองแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะคะ ให้มาดูอุปกรณ์ อันนี้ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะ ยังใส่ถุงไว้อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคุณ นี่ค่ะ อุปกรณ์ตัวรถนะคะ แม่ลงแม่แรงยังอยู่ครบนะ สภาพสมบูรณ์รับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักชนท้ายมานะคะคันนี้รับประกันได้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ก็เหมาะสำหรับเก็บของก็เก็บได้เยอะอยู่นะคะ กระเป๋าเดินทาง1ใบแล้วก็สัมภาระอะไรต่างๆนะคะ เก็บได้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ ตัวรอยเชื่อมต่อรอยเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่สวยๆสมบูรณ์แบบนี้ ตัวน็อตเอ่ยไม่ได้แกะนะคะ ให้ดูกันค่ะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ แบบนี้เลยสวยๆอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะรับประกันไม่เคยชนท้ายมา ตัวฝาท้ายเดิมอย่างแน่นอนค่ะ ใครสนใจนะคะคันนี้ผ่อนถูกๆมานี่น้อยนะคะ 0822409725 นะ โทรหาเพชรได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตัวหัวน็อตตรงนี้เห็นไหมคะ ไม่ได้เปลี่ยนออกไปไม่ได้ขันออกไปนะคะ สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะคะ แต่วันปล่อยรถเราจะทำความสะอาดให้ลูกค้าอย่างแน่นอน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สามารถมาดูรถตัวจริงได้ สบายใจได้เลยค่ะ รถเรารับประกันนะคะ รับประกันรถนะคะ ใครที่ซื้อรถกับเพชรยนต์นะ รับประกัน 30 วันนะคะ เอาไปใช้งาน แล้วก็พบเจอปัญหานะคะ เอามาให้เราดูแลได้ค่ะ แล้วก็ใครที่เอาไปใช้นะคะ พบว่ารถพลิกคว่ำจม ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เอามาคืนเพชรยนต์เราได้เลยเราซื้อเต็มจำนวนนะทุกคน อันนี้เลยค่ะ มีสปอยเลอร์ให้นะคะสวยๆแบบนี้เลย ชุดแต่งครบนะคะคันนี้นะ ล้อด้านนี้ก็คือสวยๆอยู่เลยนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะทุกคน ภายในด้านนี้ก็คือสวยสะอาดนะคะ กว้างๆนั่งไม่อึดอัดนะคันนี้ รีบเลยนะคะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกนะคันนี้นะ ผ่อนสำหรับใครที่ไม่อยากผ่อน ราคาหนักๆนะคะคันนี้เลย คันนี้เลยแถมประหยัดน้ำมันซื้อไปใช้แบบ ไม่ซ่อมจุกจิกแน่นอนค่ะรับประกันได้เลยนะคะ คันนี้ปีไม่ลึกมากแถมไมล์น้อยๆแทบจะไม่ได้ใช้งานนะทุกคน มาดูค่ะอันนี้เลยกระจกนะ ปรับอัตโนมัติปรับออโต้ทุกบานนะคะ ภายในแบบนี้ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะทุกคนสวยๆแบบนี้นะ ดูหัวน็อตด้านในค่ะ ไม่มีรอยขันนะ มาดูตรงนี้นะคะ นี่เลยสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่เหมือนเดิม นี่เลยหัวน็อตอยู่เดิมๆสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่มีรับประกันไม่มีชนข้างชนซ้ายชนขวาชนหน้ามานะคะ แต่เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงกันว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวเครื่องคันนี้ ตัวนี้นะ ย้ำอีกทีนะไมล์55,000นะทุกคนแถมราคาถูกมากนะ239,000ใครที่กำลังมองหารถที่มันประหยัดประหยัดน้ำมันไว้ใช้สักคันหนึ่งเนี่ยคันนี้เลยได้ไปไม่ผิดหวัง คุ้มค่านะคะคันนี้เพชรรับประกันให้นะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมเลย ระหว่างที่ทุกคนตัดสินใจอยู่หรือดูอยู่แบบนี้อาจจะมีคนจองไปแล้วนะคะรถสวยๆอยู่ไม่นานนะทุกคน คันนี้เหมือนกันค่ะตรงนี้นะคะ ล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะ บางคันจะได้เป็นตัวล้อกระทะนะ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเลยนะทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะดูภายนอก กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพชรจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ มาค่ะมาดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อนะคะ เพชรบอกเลยนะคะคันนี้เหมาะกับผู้หญิงมากๆนะ เพราะว่าอะไรเห็นไหมฝากระโปรงสั้นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่หนักผู้หญิงแบบมีเกิดอะไรแบบเราสามารถดูได้ตัวเองเบื้องต้นก่อนนะ อันนี้คือเครื่องยนต์ของนิสสันเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ดูนะคะ มีจุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ คันนี้นะคะ 79 แรงม้านะคะ 1,100 ประมาณ 1,100 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์สะอาดนะ ไม่มีคราบน้ำมันอะไรเลย แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะคะ ทุกคนดูได้เลยค่ะ ขึ้นเขียวๆแบบนี้แปลว่าพร้อมใช้งานนะคะ ไปต่อค่ะดูที่หัวน็อตด้วยนะคะ เวลาเรามาดูรถใครที่ดูไม่เป็นนะคะ เชื่อมั่นเชื่อใจของเพชรยนต์ได้เลยค่ะ เราเปิดมา 23 ปีแล้วนะทุกคนมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วแนะนำคนใหม่เข้ามาซื้อนะคะ เรื่อยๆนะ ต่างจังหวัดบางคนไม่ได้มาดูรถนะคะ แต่เอาไปไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยนะ เชื่อใจเราได้เลยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหารถมือสองนะคะ ให้นึกถึงเพชรยนต์เป็นที่แรกนะคะ นี่เลยหัวน็อตใหม่ๆ แบบนี้ สีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้ เม็ดอาร์คซิลิโคนจิกเป็น เล็บแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่เคยชนมานะคะคันนี้ นี่เลยค่ะสติกเกอร์เอยยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ รับประกันได้ว่านี่คือฝากระโปรงเดิมค่ะ คันนี้เนียบเนียบใหม่ๆไมล์น้อยๆต้องรีบซื้อรีบจองนะคะ ความคุ้มค่าที่คุณจะได้ไปนะ ใครพลาดถือว่าเสียใจนะคะ แถมคันนี้นะ ตัวเครื่องเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆนะทุกคน นี่แหละค่ะ ขับง่ายจอดง่ายนะคะ คันมินินะคะ นี่เลย สวยนะคะ คันหน้าเดิมนะทุกคน เห็นไหมคะ ภายในดูรวมๆตัวเครื่องดูรวมๆตัวนี้นะ ให้ดูยังชิดติดแน่นกันนะคะ ตัวนี้ของ ทำมาจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ นี่แหละค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเพชรเข้ามาได้นะ หรือมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะทุกคนถนนเสรีไทยเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เข้ามาพูดมาคุยมาจองกับเพชรได้ก่อนนะคะ หรือว่าติดต่อเพชรเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ 0822409725 นะ แอดไลน์เบอร์เพชรมาได้เลย หรือรีบๆก็โทรมาได้เลยค่ะ โทรมาได้ตลอดเวลาเลยเพชรรับสายตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะลุกนั่งเดินนอนรับตลอดค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะเผื่อมีรถดีๆสวยๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้รับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ